สวัสดีครับอยู่กับผมโทนวัดไทยนะครับ เมืองยุทธหัตถี วรรณคดีขึ้นชื่อ เรื่องลือพระเครื่อง รุ่งเรืองเกษตรกรรม สูงล้ำประวัติศาสตร์ แหล่งปราชญ์ศิลปิน ภาษาถิ่นชวนฟัง สวัสดีครับอยู่กับผมโทนวัดไทยนะครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 13แล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลหัวเขาอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีกับวัดที่ชื่อว่า วัดหัวเขานะครับก่อนจะไปชมความสวยงามด้านในอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับคลิปหน้าจะได้รู้ว่าเราจะพาทุกคนไปที่วัดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ขับรถเข้ามาถึงภายในบริเวณวัดนะครับจะเห็นว่ามีเนื้อที่เนี่ยโหกว้างขวางมากๆนะครับจากประวัติเนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อที่ประมาณ61ไร่เลยทีเดียวนะครับที่เห็นเป็นสีทองอร่ามตรงนี้นะครับคือ เจดีย์เก็บอัฐิของหลวงพ่ออิ่มนะครับส่วนด้านข้าง ตรงนั้นคือวิหารหลวงพ่ออิ่มนะครับเสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปในโบสถ์กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบ ขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระอธิการขวัญชัยกันตะธรรมโมเจ้าวัดองค์ปัจจุบันของวัดหัวเขานะครับที่เปิดโบสถ์ให้พวกเรามาทำคลิปในวันนี้นะครับจากประวัติได้เล่าว่าพระประธานภายในโบสถ์นะครับเป็นฝีมือของชาวบ้านที่ช่วยกันสร้างด้วยศรัทธานะครับ สวยงามมากๆนะครับและพระประธานนี่คือพระประธานปางมารวิชัยนะครับ สายมูไม่ควรพลาดสักการะบูชานางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขากันนะครับก่อนจะกราบแม่นางกวักเรามากราบไหว้ขอพรรูปเหมือนหลวงพ่อแขกกันก่อนครับ หลังจากนั้นกราบไหว้บูชาสักการะขอพรหลวงพ่ออิ่มกันต่อเลยครับ หลังจากนั้นขอพรจากแม่นางกวักได้เลยครับแม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาที่เห็นสวยๆงามรูปนี้เป็นฝีมือของท่านพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายนะครับวิธีบูชานะครับดอกไม้ขาวและธูป5ดอกส่วนพุทธคุณการค้าขายและเรื่องโชคลาภนะครับใครอยากได้โชคลาภมาช่วยกันพัฒนาวัดมาขอมามูสมหวังแล้วมาแก้บนกันเลยนะครับ ว้าว ตรงนี้ก็ยังมีพระให้กราบมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นภูเขากัน แวะกราบพระตรงนี้เสร็จแล้ว เห็นไหมครับริบๆตาเลยขวามือครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นภูเขากันนะครับ ว้าว สวยและสูงมากๆเลยครับ เห็นเขาบอกว่าประมาณ 200 กว่าขั้นเลยนะครับสำหรับคนที่แข็งแรงสามารถเดินขึ้นบันไดได้เลยนะครับ แต่คนที่ขึ้นไม่ไหว เรายังมีทางรถยนต์ให้ขึ้นนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะ พร้อมแล้วไปกันเลย เส้นทางตรงนี้ก็ชันพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของโทนวัดไทยละครับ และแล้วเราก็ขึ้นมาถึงจนได้กับ วัดหัวเขา โห ด้านบนนี่สวยงามมากๆครับ และตรงนี้คือมณฑปของหลวงพ่ออิ่มนะครับ เดินไหว้พระทำบุญกันจนปวดเมื่อยขาแล้ว เรามาพักกันตรงศาลานี้เลยนะฮะ ดูนะครับ โอ้โห วิวดีมากๆเลยครับ จากตรงศาลานี้นะครับ เราสามารถมองไปเห็น หมู่บ้านของชาวตำบลหัวเขาดูนะครับ สวยงามมากๆเลยฮะ สุดฟิน พักเหนื่อยหายเมื่อยขากันแล้ว เรามากราบรูปปั้นองค์ใหญ่ของหลวงพ่ออิ่ม ตรงนี้กันต่อเลยครับ เรามีภาพมุมสูงวิวสวยๆ ของวัดหัวเขาให้ชมกันด้วยนะครับ ไปกันเลย ประวัติคร่าวๆของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ หลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญ เกิดเมื่อวันอาทิตย์ ปีพ.ศ. 2405 บรรพชาอุปสมบท เมื่ออายุได้ 24 ปี ตรงกับพ.ศ. 2429 ที่วัดเสาธงทอง ท่านบวชที่นั่นได้1พรรษา เมื่อเข้าพรรษาที่2ท่านได้ย้ายมาจำวัดที่วัดไก่เตี้ย หลังจากนั้น ได้ออกธุดงค์แสวงหาความรู้เป็นเวลา8พรรษา ท่านเป็นพระที่สงบนิ่ง พูดน้อย เป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านเป็นอย่างมาก หลวงปู่อิ่ม ท่านเริ่มอาพาธเมื่อปลายปีพ.ศ. 2478 และได้มรณภาพเมื่อวันอังคารที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2480 ซึ่งท่านมรณภาพในท่านั่งสมาธิ สิริอายุ 75 ปี 51 พรรษา เดี๋ยวเราจะนำดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ เข้าไปกราบไหว้ หลวงปู่อิ่ม ในมณฑปกันอีกนะครับ ก่อนจะเข้าไปในมณฑป กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้านหน้าก่อนนะครับ เรื่องเล่าตำนานลี้ลับ มีเรื่องเล่าว่าหลวงปู่อิ่ม ท่านได้สร้างช้างดำและช้างขาวเอาไว้ โดยใส่ประหลอดและเสกไว้ในช้าง ผู้ใดได้ไปลบหลู่ถึงขนาดต้องนำดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมากันเลยทีเดียว เคยมีชาวบ้านขึ้นไปขี่บนหลังช้าง พอกลับมาบ้านเกิดอาการไม่สบาย ลูกอัณฑะบวม ไปหาหมอรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย กลับมาขอขมาที่ช้างจึงหายดีเป็นปกติ มณฑปหลวงพ่ออิ่มสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2473 ใช้เวลาสร้าง 9 ปี เขาลูกนี้เรียกว่าเขาวังสำโรง เพราะว่าเมื่อก่อนจะสร้างมีต้นสำโรงเยอะมาก ชาวบ้านจะขุดทำรากฐานก็ขุดแล้วฟันไม่เข้า เพราะว่าเขาลูกนี้เป็นหิน แต่หลวงปู่บอกว่าไม่เป็นไร วางของวางจอบไว้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยมาขุดใหม่ และตอนรุ่งเช้า ชาวบ้านได้มาขุดหิน ปรากฏขุดหินเหมือนขุดดินที่โดนน้ำขุดง่ายราวกับปาฏิหาริย์ชาวบ้านจึงได้สร้างมณฑปได้ใหญ่ขนาดนี้ จะเห็นได้ว่าด้านในมณฑปจะมีหลวงพ่ออิ่มอยู่2องค์ องค์แรกซ้ายมือจะเป็นองค์ที่ทางชาวบ้านช่วยกันปั้น ส่วนอีกองค์ขวามือเป็นช่วงบูรณะญาติโยมศรัทธาจึงหล่อและถวายมาให้ใหม่ ตรงนี้เป็นภาพมุมสูง มณฑปหลวงพ่ออิ่ม วัดหัวเขา สวยงามมากๆเลยนะครับ ประวัติคร่าวๆของวัดหัวเขานะครับ วัดหัวเขาสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2405 มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 160 กว่าปีแล้วนะครับ วัดหัวเขาตั้งอยู่ที่ 132 หมู่ 2 ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี มีเนื้อที่ 61 ไร่ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาและชอบทำบุญ จึงพร้อมใจกันก่อสร้างสำนักสงฆ์ แต่มีพระสงฆ์จำพรรษาบ้างไม่มีบ้าง ประมาณปีพ.ศ. 2430 ชาวบ้านจึงได้ชักชวนกันไป นิมนต์หลวงพ่ออิ่มสิริปุญโญที่จำพรรษาอยู่ในเขตศรีประจันให้มาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์หัวเขา หลวงพ่ออิ่มไม่สามารถปฏิเสธแรงศรัทธาของชาวบ้านได้ จึงตกลงเดินทางมาจำพรรษาที่สำนักสงฆ์หัวเขา ซึ่งหลวงพ่ออิ่มมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาสำนักสงฆ์จนเจริญรุ่งเรืองทางสงฆ์จึงยกให้เป็นวัดชื่อวัดหัวเขา สิ่งก่อสร้างที่หลวงพ่ออิ่มและญาติโยมได้ช่วยกันสร้าง เช่น มณฑป อุโบสถ ศาลาลอย กุฏิสงฆ์และอื่นๆอีกมากมาย โดยมีหลวงเตี่ยฮ้อเป็นชาวจีนที่มาบวชและฝากตัวเป็นศิษย์และยังมีหลวงพ่อเป่ง หลวงพ่อแขกที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อคอยช่วยเหลือดูแลขณะหลวงพ่อออกธุดงค์จนกระทั่งหลวงพ่อเข้าวัยชราและมรณภาพลงโดยท่านั่งสมาธิ ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งเมื่อปีพ.ศ. 2480 มีหลวงพ่อเป่งดำเนินงานสร้างเขามณฑปจนกระทั่งแล้วเสร็จ และนี่ก็คือประวัติคร่าวๆของวัดหัวเขา ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เพจโทนวัดไทยก็ขอเชื้อเชิญทุกคนนะครับ มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดกันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดไหนก็ตามนะครับ เพื่อบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ให้อยู่คู่กับเราตลอดไปนะครับ คลิปหน้าเราจะไปกันที่วัดไหน หรือท่านอยากให้เราไปกันที่วัดไหน แนะนำและคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าจะได้รู้ว่าเราจะไปเที่ยวกันที่วัดไหนสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ